ยายบังออนนะมาเป็นฝูงเลยคุณ เสือเสือฝูงมึกใหญ่เลย <laughs> ฝูงมึกใหญ่เลย ฝูงละโลฝูงละโล ปลากระบอกโอ้อุ้ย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 มาแล้วมาแล้ว เจอฝูงแล้วครับเจอฝูงแล้วครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยมื้อนี้มาลุ้นเซียนยอ ถ่ายเขื่อนป่าสักคือเก่าแล้วครับ น้ำ แม่น้ำป่าสักเออขึ้นล้นขึ้น ยกตามตลิ่งตามริมไปเรื่อยๆครับตามระดับน้ำนี่มาทั้งหมดสี่เซียนยอสิเป็นยังไงสิหมานบ่หมาน เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับ นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดิมแล้วครับปลานิล สวยๆ เริ่มได้เห็นปลานิลแล้วครับ ยังว่าท่านพ่อปลาฝูงปลาหมูเขาไม่เป็นยังไงรุ่นแต่ละมือแต่ละมือรุ่นไปมือต่อมือครับสำหรับเซียนยอ เพราะว่าแต่ละหมายกับบรัวที่หมานบ่หมานนะครับ ยกตามระดับน้ำไปเรื่อยๆ อืม เพี้ยนน้อย เพี้ยนน้อยก็เพี้ยนน้อย นี่ก็ยังเงียบอยู่ครับ ยังทันพอทางป่าหรอก หาไปเรื่อยๆ ปลากายขึ้นเลยปลากาย กายหน่อย
รอไปสิมันจะตาย
ตัวงามอยู่เลยเนาะ
เออ
นี่แหละคิดว่าจะได้ซี่แหละ
นักมันหัวนู้นปลาหัวไปยัง
อืม เดี๋ยวไปบ่อพุ่นลองเบิ่งผมว่าถ้าน้ำบ่ทันเข้าฮอดที่มีแตงซี่ละป่าย่อใหญ่กว่านี้ ฮอดถึง
ไปไปลงมองได้ก็ไป
นี่ตาสลัดได้ป่าอยู่เลยครับช่วง
มัน
เช้า มันห่างพุดนี่เปลี่ยนหมาย แต่ก็ได้หลายโลอยู่นี่ปลานิลตัวงามอยู่ เพราะว่ามันห่าง รอบ่ไหว เปลี่ยนหมายมาบ่อที่สองแล้วครับหมายแรกบ่มัน หอยน้ำลงหลายมือแล้วบ่ได้มา หมายสองเป็นยังไง นี่ก็น้ำเข้าแล้วครับ น้ำเออขึ้นมาละเป็นยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันในหมายที่สอง มาหมายที่สามครับกินข้าวเสร็จ วางย้อทับป่า เก็บป่าตั้งโคก <laughs> ตาจะรัดกับยายบังอ่อน ป่ามันบ่รอดดอกมันหนักล้างทับ
วางทับป่ามันข้ามภูไม้
อืมล้างทับปรุงป่า
ไหนของมัน
เป็นโลไปด้วยเนี่ย
โน้นเหรอ
เชื่อเดียว ที่ว่าปลา มุด ตาวางทับฝูงปลาครับปลาขาวปลาสร้อย รุ่นต่อหมายที่สามครับเป็นจังใด นี่มาใกล้อ่าว ด้านนี้ด้านสะพานครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ ช่วงบ่ายครับตอนนี้ก็บ่ายโมง มาลุ้น อ่าวกว้างครับมื้อนี้ หาไม้ ปลายังบ่ทันพอนี่หมายที่สามแล้ว เป็นจังใด หมายนี่ก็นายอยู่ฮอดค่ำพุ่นแล้วครับเบิดมองง่ายแล้ว มาลุ้นกัน อืม ไปเนาะเพี้ยนหน่อย เออมีแต่เพี้ยนหน่อย เพี้ยนน้อยแต่เพี้ยนน้อย มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับเพี้ยนตะเพียนโอ้ตะเพียนอ้วนดีแท้ ท้องไข่องปองอังแปงเลยตะเพียน เพี้ยนน้อยครับ เก็บเบิดแล้วครับ มาแต่ละมือแต่ละหมายก็บ่คือเก่าดอกครับ แต่ว่าที่ศพ จังหวะ ปลาขึ้นปลาลง ยกวัดดวงไป อืม เพี้ยนน้อยมีอยู่ได้ล่ะเพี้ยนน้อยได้จับอยู่เนี่ย อืม เพี้ยนทองครับ เก็บวันนี้ วันนี้ยังไม่ได้ปลาพะโลเลย เห็นหมายสองหมายแล้ว หมายที่สาม จะเป็นยังไง วันนี้ เป็นเสิร์ช เสิร์ชกับยายบางอ่อนครับ คุณตาจรัส วัดดวงไปนี่ เพียนตะเพียน เพียนสวยๆก็มี หมายด้านนี้น้ำใสครับนี้ คนคอยส่งยิงก็มี โอ้ ยายบางอ่อนน่ะมาเป็นฝูงเลยพุ่น เป็นโลเลยแล้วนั่นน่ะ ศพจังหวะฝูง ปากกระบอกครับ ทำเลนน้ำถนน ปลาตะเพียนแลน้ำถนน <laughs> มันบ่เข้าป่าเราย่านเหยียบน้ำ อืมโดด เพียนครับตะเพียน น่าเป็นปลานิลแน่เนาะเป็นฝูงไปเลย โอ้ พอน้ำใสเราเห็นปลานิลน้อยเว้ยเอ้ปลาตะเพียนน้อย แต่พอตอนน้ำมันยกปลาตะเพียนถือเป็นฝูง เพียนมาจากใส ฝูงในตะเพียน ตะเพียนไซส์น้อยครับไซส์เล็ก ปึ๊บ สองตัวโอ้ปลานิลมาละปลานิลน้อยมาละ ปลานิลน้อยมาแล้วหนึ่งตัว ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมาอีกแล้วตะเพียนมาอีกแล้วเด้อ มายังใต้สะพานใต้ถนนมันมีตู้เขาเราฟังหนาว ตะเพียนเลาะทางดี เอ้าอย่างเขย่าโอ้โอ้ มาแล้วตะเพียน เพียนทั้งกำมัง ทั้งกำมังทั้งตะเพียนเก็บหมดครับวันนี้ ยังไม่ได้ปลาพอแจวเลย หมานไม่ประมาณนี่แหละครับยกเนาะ ยกวัดดวงไป ตัวนี้กับบอนจวนบอนยุนปนินนั่นปนินร้อยนั่น มาแล้วครับมาแล้วครับ เตือนเสือฝูงมึกใหญ่เลย <laughs> ฝูงมึกใหญ่เลย ฝูงละโลฝูงละโล ปลากระบอก สบจังหวะมาเป็นฝูงหมด โลหนึ่งเลยเนาะ ฝูงหนึ่ง ครับปลา น้ำนิ่ง
ย้านหมู่บ่ได้ออกกล้องหลายนะ
เจอแล้วฝูงแรก เจอแล้วฝูงแรก นี่หลายปลาหลายอย่างแถวตะเพียนก็มี ขาหัวแข็งก็มีปลาทูก็มี ฝูงนี้มันปลาผสม เก็บสะสมครับมันปลาหายาก ค่อยมา สมไปเรื่อยๆอืม อืมอืมอืม โอ้อุ้ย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 มาแล้วมาแล้ว เจอฝูงแล้วครับเจอฝูงแล้วครับ ฝูงแล้วครับ ปลากระบอก ตัวใหญ่อยู่เด้อ ปลา รอด อึ๊บ เพียนตะเพียน เพียนครับ อืมมาเรื่อยๆสีนี่ไม่เว้ยพอได้จับนี่ พอได้พ่อป่าแต่ละโตมือ เพียนตะเพียน อืมเกาะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมีโดดมีโดด สามสี่ตัว เพียนทองเพียนทองหลายแต่ปีนี่ จุ่มเหนือท่อแต่เพียนทอง อืมอืม เพียนทองสองตัว เพียนทองประเภทปลาสวยงาม แล้วก็อิ่มท้องด้วยนะครับ เพียนทองมาอีกแล้วครับ เพียนทองมาอีกแล้ว บุรีรัมย์เพียนทอง เพียนทองหางแดงขีบแดงครับ ตัวเหลืองๆน้อยๆ อืม อืม เพียนหน่อยเขย่า สามตัวครับ เพียน ตัวเล็กๆทำปลาให้หมด ศูนย์ไหมนั่นมาแล้ว เพียนท้องกินคลุกคลุกมาละ กินเคราะห์เคราะห์เคราะห์นั่นรอดละตัวนึง อืมเพียนท้องหลายไปศูนย์ เพียนหน่อย ตัวออกเพิ่งหันละ ออกจากมือยอม อืมออกครับ เพี้ยนเด หลุดรอดไปได้หนึ่งตัวครับวันนี้ เกาะแต่ต้นไม้ อืมมีโดดสนะ ฮะอันนี้หน่อยดัน มีเป็นหน่อยพอ เพี้ยนก็ถือไต้ย้อ หอยก็ต้องต้องแต่ง วางยอทับป่าเอาไต่ที่เป็นยาละครับ น้ำแม่น้ำ อื้อขึ้นกันท่วมป่าหญ้า อืมอืมอืมมาแล้วมาแล้ว เพียนตะเพียน ตะเพียนครับ จับเรื่อยๆไปซี่ก็ที่ได้หลายอยู่ปลาก็ได้ มันหนักยกฟ้าวดูโพด นี่ยกฟ้าวหลายครับจนหมักฟ้าวหลาย ปลา ห่าง นั่นนั่นนั่นอุ้ยอุ้ยตะเพียนตะเพียน สามสี่ตัวตัวอ้วนเลยตะเพียน เพียนน้อยครับ เพียนน้อย ทำปลา ปลาเซฟจูได้เพิ่มอีกสามโลครับ สามนี้ได้โลนึงเป็นสี่โลแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ปลาหายาก ปลาตัวงามอยู่ครับเป็นปลาตะเพียน เพียน สดสดสดดีปลามันจะเพียนท้องครับเนี่ย หางแดงๆคีบแดง เพียนท้อง ได้สี่โลแล้ววันนี้หาปลายากมากเลย มีเวลาลุ่นต่ออยู่ครับได้เพิ่มกัน